ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่สาม อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
ความว่า คือบรรดาผู้ศรัทธาในสิ่งที่พ้นญาณวิสัย และดำรงไว้ซึ่งการละหมาด และส่วนหนึ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขา พวกเขาก็บริจาค คำอธิบายอายะนี้ พระองค์อัลลอฮ์ทรงแจ้งถึงลักษณะบางประการของบรรดาผู้ยำเกรงว่า คือบรรดาผู้ซึ่งศรัทธามั่นในสิ่งที่พ้นญาณวิสัย คำว่าอัลเฆบ บางท่านให้ความหมายว่าคือสิ่งลึกลับ จึงทำให้เกิดความเข้าใจผิด คิดไปว่าเป็นเรื่องผีสางนางไม้ แต่ความจริงแล้ว หมายถึงสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นด้วยสายตา ไม่สามารถได้ยินด้วยหู และไม่สามารถสัมผัสได้ จากความรู้สึกส่วนใดของร่างกาย และสติปัญญาของมนุษย์ก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้เอง เช่นเรื่องชีวิตหลังความตาย สภาพการทรมานในหลุมศพ การฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์ สวรรค์ นรก เป็นต้น เรื่องที่นำมากล่าวเป็นตัวอย่างนี้ ถูกเรียกว่าอัลฆอยบ หรือสิ่งที่พ้นญาณวิสัย เนื่องจากมนุษย์ไม่สามารถล่วงรู้ได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม แต่บรรดาผู้ศรัทธาได้เชื่อมั่นในเรื่องราวเหล่านี้ ถึงแม้จะไม่เคยเห็น ไม่เคยสัมผัสได้ก็ตาม แต่พวกเขาก็ศรัทธาตามที่พระองค์อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ได้นำมาบอก หรือเชื่อตามหลักฐานที่ถูกระบุอยู่ในอัลกุรอานและอัลหะดีษ ไม่มีผู้ใดอ้างตนว่าเป็นผู้ที่สามารถล่วงรู้เรื่องอัลฆอยบ นอกจากเขาเป็นผู้โกหก ดังเช่นการอ้างของนักซูฟีบางท่าน ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้มีกัชฟ หรือกะชัฟ ซึ่งหมายถึงผู้ที่ประจักษ์แจ้งทางจิตวิญญาณ หรือมีญาณทิพย์ที่สามารถล่วงรู้ชีวิตหลังความตาย และสามารถเห็นสภาพการทรมานในหลุมศพ และอื่นๆตามที่มีระบุอยู่ในตำราของเหล่าซูฟี ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับคำสอนของศาสนาทั้งสิ้น พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่า
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول.
ความว่าพระองค์ผู้ทรงรู้เรื่องพ้นญาณวิสัย โดยพระองค์จะไม่ทรงเผยเรื่องพ้นญาณวิสัยของพระองค์แก่ผู้ใด นอกจากผู้ที่พึงพอใจจากรอซูล ซูเราะห์อันยิน อายะที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด แม้กระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มิได้เป็นผู้ที่มีหูทิพตาทิพหรือญาณทิพจนกระทั่งสามารถยังรู้ฟ้าดินได้ หรือมองข้ามมิติได้ด้วยตัวของท่านเอง แต่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงประทานวะฮีให้แก่ท่าน เพื่อให้นำมาสั่งมาสอนและตักเตือนแก่บรรดาผู้คน แม้ว่าบรรดาผู้ศรัทธาจะไม่ได้สัมผัสกับเรื่องเหล่านี้ได้ด้วยตนเอง แต่ก็ศรัทธามั่นตามที่ท่านนบีได้นำมาบอก อีกลักษณะหนึ่งที่ถูกกล่าวไว้ในอายะนี้คือ ดำรงละหมาด และจ่ายซะกาต ซึ่งทั้งสองประการนี้คือรากฐานอิสลามของผู้ศรัทธา ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า
بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان.
ความว่าอิสลามวางอยู่บนรากฐานห้าประการคือ การปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และมุฮัมมัดคือศาสนทูตของอัลลอฮ์ การดำรงละหมาด การจ่ายซะกาต การทำฮัจญ์ และการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ซอฮีฮ์บุคอรี หะดีษเลขที่เจ็ด ในเรื่องของการละหมาดนั้น ท่านอิบนีอับบาสกล่าวว่า คือการดำรงมั่นในข้อบังคับของการละหมาด ท่านดอฮักได้รายงานจากอิบนีอับบาสด้วยกล่าวว่า คือความสมบูรณ์ของการรูกัว การสุญูด การอ่าน การมีสมาธิ และการผินหน้าสู่กิบละห์ ท่านกอตาดะกล่าวว่า คือการรักษาเวลาของการละหมาด การอาบน้ำละหมาด การรูกัว และการสุญูด ท่านมูกอติลบิลฮัยยานกล่าวว่า การดำรงละหมาดคือการรักษาเวลา การอาบน้ำละหมาดอย่างสมบูรณ์ การรูกัว การสุญูด การอ่านอัลกุรอานในละหมาดอย่างสมบูรณ์ อีกทั้งการอ่านตะชะฮุดและการศอลาวาตแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่างนี้คือการดำรงละหมาด โปรดดูตัฟซีรอิบนุกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่หกสิบห้า ในเรื่องของซะกาตคือการจ่ายทรัพย์ส่วนหนึ่งตามข้อกำหนดของศาสนานั้น เป็นข้อบัญญัติสำหรับผู้ที่มีความสามารถเท่านั้น คือมีปริมาณทรัพย์ในอัตราที่ศาสนากำหนด และครบรอบปีหรือครบฤดูกาลตามแต่ประเภทของทรัพย์ อย่างนี้คือซอดากอฮ์มัฟรูดะห์หมายถึงการบริจาคภาคบังคับหรือที่เรียกว่าซะกาตนั่นเอง ส่วนการบริจาคตามความสมัครใจคือซอดากอฮ์ตะตะวะหมายถึงการบริจาคภาคอาสา ซึ่งเป็นสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมให้กระทำไม่ใช่ข้อบังคับ ดังนั้นจึงไม่มีเงื่อนไขเรื่องครบรอบหรือปริมาณของทรัพย์ที่จะบริจาค
عن عمه أبو سهيل بن مالك عن أبيه أنه سمع طلحة بن عبيد الله يقول: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل نجد ثائر الرأس، يسمع دوي صوته ولا يفقه ما يقول، حتى دنا فإذا هو يسأل عن الإسلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس صلوات في اليوم والليلة. فقال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وصيام رمضان. قال: هل علي غيره؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة. قال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تطوع.
قال: فأدبر الرجل وهو يقول: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلح إن صدق.
ความว่าอบีสุฮัยลได้รายงานจากพ่อของเขาว่าเขาเคยได้ยินท่านตอลฮะห์บินอุบัยดิลละห์กล่าวว่ามีผู้ชายคนหนึ่งจากชาวนัจมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสภาพที่ผมยุ่งเหยิงเราได้ยินเสียงอึกกระทึกของเขาแต่เราไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไร จนกระทั่งเขาเข้ามาใกล้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจึงได้รู้ว่าเขามาถามเกี่ยวกับเรื่องของอิสลามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าคือการละหมาดห้าเวลาในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เขากล่าวว่ามีสิ่งที่จำเป็นแก่ฉันนอกจากนี้อีกไหมท่านนบีก็ตอบว่าไม่มีนอกจากละหมาดซุนนะห์ที่ท่านทำโดยสมัครใจและการถือศีลอดเดือนรอมฎอนเขากล่าวว่ามีสิ่งจำเป็นแก่ฉันนอกจากนี้อีกไหมท่านนบีตอบว่ามีนอกจากถือศีลอดซุนนะห์ที่ท่านทำโดยสมัครใจ และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแก่เขาเรื่องซะกาตเขากล่าวว่ามีสิ่งจำเป็นแก่ฉันนอกจากนี้อีกไหม ท่านตอบว่าไม่มีนอกจากการบริจาคภาคสมัครใจเขาผู้รายงานกล่าวว่า แล้วชายผู้นั้นก็กลับไปพลางกล่าวว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าฉันจะไม่เพิ่มและลดหย่อนไปกว่านี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าเขาประสบความสำเร็จหากเขาทำจริงตามที่ได้ยืนยัน ซอฮีฮ์มุสลิมหะดีษเลขที่สิบสอง คือหากเขาทำครบถ้วนในเรื่องที่เป็นข้อบังคับเขาได้รับชัยชนะ